สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถสวยๆราคาหลักหมื่นสภาพยอดเยี่ยมมาฝาก 1 คันนะครับ มาชมค่ายมิตซูนะครับ กับ Mitsubishi Lancer Cedia รถบ้านแท้นะครับ เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้ ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดนะครับ ปี 2002 รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทย โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ กับราคา 79,000 บาทนะครับ กับรถสวยๆ สภาพดีๆนะครับ Mitsubishi Lancer นะครับ ตัวนี้สวยมากๆนะครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ล้อเดิมสภาพเดิมโรงงานนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานชอบความประหยัด ชอบรถราคาหลักหมื่นสภาพดีๆ คันนี้ก็ต้องบอกว่าห้ามพลาดนะครับ ภายในสวยสะอาดระบบไฟฟ้า เบาะผ้าเดิมกำมะหยี่จากโรงงานนะครับ ระบบไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กครับ เช็คชมดูรถได้เลยครับ ที่มีนบุรีแถวโรงพยาบาลคลองสามวา นี่เลยครับ กับรถสวยๆสภาพดีๆ คัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ใครที่คัดไม่เก่งเช็คไม่ได้ เราช่วยคัดช่วยเช็คมาให้เรียบร้อยนะครับ การันตีว่าไม่มีชนหนัก เอกสารครบพร้อมโอน ขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทย Cedia Lancer เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ด้วยความทนทานและก็ดูแลไม่ยากไม่แรงไม่แพงครับ อะไหล่มีเยอะมากๆนะครับสำหรับ Lancer Cedia นะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับใน Lancer Club หรือ Cedia Club ในแฟนเพจ Facebook ใน YouTube ก็มีรีวิวนะครับ ต้องบอกเลยว่าจากประสบการณ์ตรง ผมชอบถึงขนาดซื้อ Cedia ใช้ 2 คันเลยนะครับ เนื่องจากว่าดีมากๆ ซื้อมาใช้พ่อก็ถามว่าซื้อมาทำไม 2 คัน 1 ได้สภาพได้ราคาแล้วก็ได้ปีนะครับ ฉะนั้น Cedia จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ การซ่อมบำรุงดูแลไม่ได้ยากไม่แรงไม่แพงจริงๆครับ แล้วก็กว้างนั่งสบายด้วยครับ มีอะไหล่จาก Japan ด้วยนะครับ เพราะว่าเขามีรุ่นที่เป็น Japan อยู่แล้ว และคันนี้รถบ้านแท้นะครับ อะไหล่ของ Lancer ก็หาได้ง่ายๆทั่วไปครับ ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปศึกษาได้ในแฟนเพจแฟนคลับของ Cedia นะครับ คันนี้กว้างนั่งสบายดูแลไม่ยากไม่แรง ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดประหยัดทนทาน ขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทยนะครับ ลองชมและเช็คดูได้นะครับ ราคากับสภาพแบบนี้จะถูกใจสมาชิกสายประหยัดหรือไม่นะครับ แต่บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ด้วยราคาด้วยสภาพด้วยปีคุ้มจริงๆนะครับ แก๊สก็ไม่ต้องติดเอง ใครที่ชอบราคานี้สภาพนี้นะครับ จองได้ทันทีนะครับ รับประกันว่าท่านได้รถแน่นอน แจ้งจากช่อง YouTube เลยครับ รับประกันว่าได้รถแน่นอน ลดได้นิดหน่อยนะครับ เปิดราคามาเบาๆแล้วนะครับ สมาชิกที่เข้าใจและกำลังหา Lancer นะครับ บอกเลยว่าคุ้มด้วยสภาพด้วยราคาแจ่มมากๆนะครับ และคันนี้จะติดแก๊ส LPG หัวฉีดมาให้เรียบร้อย สมาชิกลองคำนวณและพิจารณานะครับ กับงบประมาณราคานี้สภาพนี้ได้รถสวยๆกว้างนั่งสบายดูแล ก็ไม่ยากไม่แรงไม่แพงอะไรก็หาได้ง่ายนะครับ อย่าลืมนะครับ ศึกษาข้อมูลได้ในแฟนเพจแฟนคลับของ Cedia หรือ Lancer Club นะครับ ผมก็อยู่ใน กลุ่มต่างๆนี่แหละครับ ผมก็ศึกษาเพิ่มเติมอยู่แล้ว และตัวเนี้ยบอกเลยว่าสวยและคัดมาเรียบร้อยแล้วครับ ใครที่ชอบโทรเจรจาได้เลยครับไลน์ได้โทร